สวัสดีนะคะ สวัสดี เช้าวันที่5นะ อัปเดตอาการน้องสุพจน์วันนี้นะคะ กำลังเตรียม ประคบค่ะ ประคบ น้ำอุ่นค่ะ น้ำสมุนไพรให้นะคะ เมื่อคืนทั้งคืนเลยนะเล่นไม้น่ะ ปุกปักปุกปักปุกปักอยู่นั่นแหละ อันนี้เจ๊ขึ้นป่าแล้ววันนี้เจ๊ขึ้นป่าแล้วค่ะเพราะ ควานเองเอาขึ้นป่าแล้วแล้วก็เอาน้องสุพจน์ไป จะ เลยต้องประคบ ขาก่อน จะเอาขึ้นไป อยู่ในป่ากินต้นไม้แล้วก็ให้อยู่ร่มไม้บ้างค่ะโอ้ดูค่ะดูโอ้ยเนาะ โอ้ยรู้คนถ่ายรูปยังจะนอนให้ถ่ายเฉยโอ้ยหน้าอ่อนมากค่ะดูหน้าสงสารมากเลย <laughs> สุพจน์ดูทำหน้าทำตาอุ้ยร้อนไหมนะ
ไม่ร้อน
หายไวๆนะ จะได้ไปหาเพื่อนๆไปเล่นกับเพื่อนๆ
เห็นเพื่อนลงเล่นน้ำมนต์ไม่ได้นะ
เพื่อนๆก็ไปเล่นน้ำมูลแล้ว จนเขาจะไปทำงานกันแล้วตัวเองยังไม่ได้เล่นกับเขาเลย ไม่เป็นไรเล่นหลังเขา <laughs> หายก่อนหายก่อน ขนาดเจ็บขายังเล่นแบบแบบเหมือนช้างที่ไม่เจ็บเลยนะคะ เมื่อวานเอาไว้ที่บ้านนะคะ บ้านโรงช้างตรงนี้นะคะ โอ้โยนทั้งวันเลยค่ะ โยนทั้งวันเลย ฮะ
บุญนั่ง
จีอุ่นอุ่นประคบบนยิงไอ้จีละจีนตา
เยอะ
เนี่ยน่ะขนาดเจ็บนะคะ เนี่ยขาเจ็บนะคะ ขาตรงนี้เจ็บนะคะ
อะไร
ไม่มีอะไรให้กินโอ้ยดูโอ้ยโอ้ย
กินด้วยโบ บด
ไม่ได้ไปตลาดเดี๋ยวจะซื้อแตงให้กิน วันนี้น้องอามไม่อยู่กับพ่อควานนะคะ ไปเอาสับปะรดให้กับน้องจุ๊บแจงค่ะ น้องจุ๊บแจงไม่มีหญ้ากินค่ะ ก็เลย ให้น้องอามนะคะ ไปเอาต้นสับปะรดให้คันรถหนึ่งค่ะ ไปตั้งแต่ตี 5ค่ะ เดี๋ยวก็คงจะกลับ ถึงตอนบ่ายๆหรือเย็นนี่แหละค่ะ โอ้
เยอะ
ดูค่ะดู เจ็บไหมเนาะไม่รู้เจ็บหรือไม่เจ็บนะคะ เล่นอย่างเดียว
ลุก
โอ้ยโอ้ยขาเจ็บนั่นน่ะ ขาเจ็บนั่นนั่นทับขาเจ็บเลย ตื่นได้แล้วพอแล้วพอแล้วมันจะเจ็บขาดูค่ะดูค่ะ ขาด้านเจ็บนะคะขาด้านนี้โอ้ยเดี๋ยวลุกไม่ได้นะ อ่ะ โอ้ย น่าขาด้านที่เจ็บนะคะที่ทับอยู่นี่ค่ะ เล่นเล่นไม่ห่วง ไม่ห่วง ไม่ห่วงขาห่วง
มาแล้วมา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 
อะไรเลยนะคะ ถ้าเรื่องเล่นเนี่ย พอแล้วพอแล้วตื่น ลุกลุกโอ้ยขานี่เจ็บมากค่ะขาเจ็บค่ะ เอสมจุฬา
ลุกมาแล้ว
เดี๋ยวจะพาไปป่านะคะวันนี้ไปกินใบไม้ใบยาที่ในป่า ป่าใกล้สวน บนโคกค่ะบนโคก ดู คอยดูเวลาเดินนะคะคอยดูเวลาเดิน กินน้ำแล้วก็ขึ้นป่า ตรงนี้ร้อนค่ะอากาศร้อนอยู่ในบ้านก็อยู่เหมือนชาวบ้านชาวช่องเขาไม่ได้นะคะโยนบ้านเขา ก็เลยต้องพาขึ้นป่าก่อนนะคะช่วงกลางวัน ฉะนั้นได้ไปนั่งเฝ้ากันทั้งวันนะคะนั่งเฝ้าที่บ้าน <laughs> เพราะว่าเล่นแล้วโยนขึ้นหลังคาเลยนะคะ ไปหลบแดดกับเจ๊อยู่ บนสวน บนป่านะคะในสวน
นี่ไห
ใกล้กับสวนหญ้า เพราะพลายเราก็ต้องอยู่นี่ค่ะ เพราะว่าพ่อควานไม่อยู่ไม่มีใครกล้าเข้า <laughs> ให้อาหารให้น้ำได้ค่ะแต่ว่าไม่กล้าไปแกะโซ่
โอ้
<laughs> ดูค่ะดู
มาลุกมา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 
เดินดูดิเดินดูสิอาการมันดีขึ้นไหม
มาแล้วมา ลุกมา
เดินอย่าเล่นอย่างนี้นะมันเจ็บ
ไอ้เกียร์นั่นเนี่ยนี่
เขาเห็นไอ้แฉะแฉะไม่ได้นะคะเห็นแฉะแฉะนี่จะเล่นจะนอนอย่างเดียวเลย
มาแล้วลุกมา
เอาไม่ยอมลุกเอา ไม่อยากไปหรอ
ลุกก่อน
มากินน้ำจะได้ไปป่ากันเลย
ลุกมาแล้ว
อย่าเล่นแบบเล่นแบบ
อย่างนี้แหละที่เขาจะขายอย่างนี้เล่นเล่นชอบเล่นอย่างนี้นี่
เล่นแบบอย่างนี้มันจะหายเปล่า เล่นอย่างนี้ไม่หายนะลูก มา
เอาน้ำมาเร็วลุกมา
ป้าไปกินน้ำไปกินน้ำ
ไป
กินน้ำแล้วไปอยู่กับเจ๊ดูอาการ
วันนี้ดีขึ้นกว่าเมื่อวาน
ก็ดีขึ้นนะคะไม่ลากมากดีขึ้นเรื่อยๆค่ะแต่ต้องประคบเช้าประคบเย็นนะคะ น้ำสมุนไพร ต้มน้ำปลาร้า กับไอ้ต้นอะไรไม่รู้ต้น เขาเรียกต้นอะไร <laughs> ไม่ควานก็ไม่รู้ชื่อสมุนไพรค่ะ กินน้ำก่อนไปป่า เจ๊ไปรอก่อนแล้ว
กินไหมน้ำนี่
หญิงอะไรนะหญิงกลางบอก โอ้ยเนาะ เต่าค่ะเต่าเต่าอีกแล้ว ถูค่ะถูกินน้ำเร็ว ขานะไม่ห่วงเจ็บเลยเล่นอะไรแต่ละอย่างนะดูค่ะดู ขาชี้ฟ้า ต้องข้อบนเกียวอ้อตัวไอ้เกิดมาบึอ้าว อ้าวขนายจิ้มลูกมะพร้าวแก ไปจ้าเลยมาในงวดด้วย6 นาทีละ อ้าวจะกินไหมน้ำเนี่ย ไม่กินไอ้บังง่อยบ่ นั่นบ่เยอะ อันไอไหมอันไอไหม โอ้ย
ผมไม่ได้ปี2-3 วันแล้ว
มันเจ็บขา <laughs> โอ้ยพอแล้วมันเจ็บขาไปไปไปป่าไม่กินน้ำเดี๋ยวค่อยลงมากินตอน
มาแล้วมามาแล้วมา มาแล้วมา มาแล้วมา เดินมา เดินมานั่นไอ้
เอาไม่ไปไม่ไป
มาเลย
ค่อยๆเดินไม่ต้องรีบเดี๋ยวเหยียบอะไรอีก
เดินมามา เดินมา
หนึ่งวันดา เบ้อเบ้อ
โอ้ยไม่เจ็บ เดี๋ยวแค่เลยโอ้ยมาไปมามา
บ่ หาแต่ที่เฉะเฉะเล่นนะคะอยากเล่นน้ำมาก
บอกแล้วเมื่อวาน
เดี๋ยวหายจะพาไปเล่นเดี๋ยวหายจะพาไปเล่น
โอ้
เตะส้มอยู่ดอกแล้ว
นะคนมันเกิดหัวนะ
ส้ม
ดูดูดู โอ้ย พวก นิ่งเป็นเปล่าเนี่ย นิ่งเป็นไหมเนี่ย ดูดูโอ้ย
อย่าไปเทียบรุ่นกับเขานะคนละรุ่นนะจะบอกให้
โอ้ยมา โอ้ย
ซาให้มีขีดด้วยนะจะบอกให้รุ่นใหญ่นั่นน่ะ
มาเลยมา เย้
น่ะ อาการก็ดีขึ้นนะคะอาการดีขึ้นค่ะ ก็เดินแบบไม่ลากมากเท่าไหร่ค่ะ ยกได้ยกได้โอ้เดี๋ยวก็ดีแล้วเดี๋ยวก็ดีแล้วเดี๋ยวพาไปเล่นน้ำ
เมื่อวานลัก
เมื่อวานเดินลากค่ะเลยเอาไว้ในบ้านค่ะ ไปไปไป อย่าหันไปแย่เขา ไป อ้าวก็ อัปเดตอาการน้องสุพจน์เช้านี้นะคะโอ้พ่อพลายของเรานะคะ เห็นน้องเดินผ่านไม่ได้อ่าฮะดีขึ้นค่ะอาการเดินดีขึ้นดีขึ้นค่ะ ก็ขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่ติดตามคอยติดตามครอบครัวน้องสุพจน์ ด้วยดีเสมอมานะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องน้องสุพจน์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ